โหล โอ้โห นี่บ้านหรือวังเนี่ยใหญ่ซะขนาดนี้แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ นี่เธอเป็นใครอ่ะ หาใครไม่ทราบ ฉันก็มาบ้านทรายทองนะสิจะให้มาหาบุษบินหรือไง นี่เธอ
นี่เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันดังไปจนถึงหน้าปากซอย ฮะ ฉินจ๊ะ โอ้ my god
หม่อมแม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูเสีย เลยกระแอมไอแล้วหันไปพูดกับพจมานว่า
เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อพจมานค่ะ มาที่นี่ก็เพราะได้รับจดหมายจากคุณท่านให้มาที่บ้านหลังนี้นะคะ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคุณพี่บอกเธอมาจริง
นี่ค่ะ
เพื่อนๆขยับมาตรงกลางหน่อย
แล้วแกเป็นใครเข้ามาในบ้านเขาอะ
เป็นโจรนะคะเดี๋ยวจะเข้า
อ๋อ ผู้บรรยายตกใจหมดเลย ขยับมา ท่านว่าไงครับอ่านจดหมายแล้ว
งั้นฉันจะขอรับเธอไว้ในฐานะคนใช้ก็แล้วกัน
หลังจากที่หม่อมแม่หญิงใหญ่และพจมานก้าวขาเข้ามาในบ้าน ก็ได้ยินเสียงจากในบ้านตะโกนออกมาว่า
ว้ายคุณหญิงแม่คะ นี่ใครเหรอคะ หน้าตาก็ดูงั้นๆไม่ได้สวยเท่า
ฉันสวยกว่าเนาะ
ฉันสวยกว่าอยาก
พี่สวยกว่าเนาะ
เลิกทะเลาะกันเป็นเด็กได้แล้วนะ ส่วนนี่คนรับใช้ใหม่ของบ้านเรา พวกเธอพานางนี่ไปบ้านพักของคนใช้
หลังจากนั้น2 ชั่วโมง ชายกาก็ได้กลับมาจากต่างประเทศทันทีทันใดโดยไม่บอกกล่าวคนในบ้าน
พจมานเธอรีบไปเตรียมน้ำเตรียมท่าให้คุณชายการสิ
เร็วๆสิฉันไม่มีเวลามารอเธอทั้งวันหรอกนะ
อย่าไปตรงกลางอย่าไปตรงกลาง
Oh, I'm sorry.
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนข้างหลังก็มองไม่เห็นเว้ย ขยับหน่อยเว้ยเออข้างหลังก็บอกเยิบเยิบเออเออเออตรงนี้นะห้ามไปตรงนู้นอีกนะอยู่ตรงนี้
เอ๊ะ
อยู่ตรงนี้ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเออโอเค เนี่ยท่านประธานจะตกเก้าอี้อยู่แล้ว
เร็วๆสิ ใช่ค่ะคุณหญิงแม่ มัวแต่ชักช้าอยู่ได้
สงสัยที่บ้านคงจะไม่สอนมารยาทสินะ
จากนั้นเมื่อพจมานนำน้ำไปให้ชายกลางเสร็จ ก็รีบเดินออกมาไม่สนคำพูดของหญิงเล็กๆหญิงใหญ่ พร้อมกับพูดกับตัวเองว่า โอ้ยผู้ชายอะไรทั้งหล่อทั้งใจดี แบบนี้แหละพจมานชอบชอบ หลายวันผ่านไปไวเหมือนโกหก วันนี้พจมานกำลังกวาดใบไม้ที่สวนหลังบ้านอยู่ เธอก็สะดุดฝุ่นและทำท่าจะล้ม แต่ก็มีชายกลางเข้ามารับไว้ได้ทัน
หล่อหล่อ
นี่เธอจะจ้องตากันอีกนานไหมฮะ
ว้าย
อย่างนี้ต้องเดินรอบสวนหลังบ้านเลย แม่เป็นลม แม่ตายตายเลย โอ้โห
ข้อคิดของเรื่องนี้ก็คืออย่ามองคนที่ภายนอก
เดี๋ยว เรานักแสดงครับสนใจที่ไหนครับ
เอาเพื่อตาไปเลยนะครับ
เรียกรเอาที่ตัดผมมาโกยไปหน่อยครับ
ไม่ใช่
ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คืออย่ามองคนที่ภายนอกแล้วก็อย่าตัดสินคนจากครั้งแรกที่พบค่ะ ต้องสองขอจบการแสดงละครเพียงเท่านี้ค่ะ
ปรบมือ กับท่านที่สมาคมรัฐสภาจ้า
โปรดยืนตรงแล้วก็พันแล้วพันพาแล้วต้องผ่านทางยืนเคารพเธอไว้ เข้าใจว่าจะอาจทำใจ เข้าใจว่าจะอาจทำใจก็ไปกลับไปจากพระ นั่งลง
ตกลงยังไม่จบใช่ไหม
แล้วก็ขอบคุณทำไมวะ
และขอบคุณเขาทำไมประธานอ่ะ เอาป้านักแสดงชุดสุดท้ายครับ ชุด finale อยู่ไหนลูก เตรียมตัว แล้วมีเจ๊สองคนแค่นั้นเหรอ
เมื่อกี้ซ้อม
แล้วไปไหน
เมื่อกี้ซ้อมจบ
ไปไหนอ่ะ
ยังไม่จบจริง
ตกลงจบยังลูก เอาอีกแล้ว
อ้าวแล้วเตรียมเต้นมาหรือเปล่า
เอาเตรียมมาก็ออกมาเต้นมา
เตรียมมาหรือเปล่าเตรียมก็ออกมาเต้น โอ้โหแต่งชุดมาซะดี
นี่เป็นหลายบุคลิกนะเนี่ยเดี๋ยวจบเดี๋ยวไม่จบออกมาจากแถวครับนักแสดงอย่างรวดเร็วครับ
ออกมาเต้นไว้อะไรแม่หน่อยเร็ว
ไม่โน่นไปอยู่โน่น นี่ตอนกลางคืนอย่าไปเดินสยายผมอย่างนี้ไม่เอานะ ดูดิ นี่ พร้อมยังครับนักแสดง
จบใช่ไหม
อันนี้จบจริงจ้ากลับเข้าที่แสดงความเคารพต่อประธานเร็ว
โอ้จึงต้องพาประมาณและประทานและต้องอย่าทาน้ำ